ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นด่าน 44ใหม่นะครับ44แดนชลบาปนะจะอยู่แบบถาวรนะครับจะอยู่ตลอดเลย ไม่เหมือนด่านนะเนี่ยสัตว์นะครับ มันจะมีเวลาบอกอยู่ข้างบนนะครับ ก็มันก็จะมีกิจกรรมพวกนี้นะครับ เติมพลังเหล่าคู่หูอะไรประมาณนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็จะเจอกับ หน้าแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำภารกิจเราต้องกดไปทำภารกิจนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มากดถึงจะกดเริ่มได้ต้องให้มีถึง100ดาวนะครับไม่จำเป็นปุ๊บถ้าเราเลือกสัตว์ตัวไหนนะครับ แล้วก็เลือกไปเลยนะครับ ว่าตัวไหนดาวเยอะสุดก็เอานั้นนะครับ เพื่อไปทำกิจกรรมไอ้ข้างล่างอันที่3นะครับ ผมเลือกเป็นเสือนะครับ ข้างบนโอเค แล้วก็เริ่มอีก101ครับ กดไปทีเดียวได้เลยนะครับ นี่ กดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผมจะแลกเป็นลิงนะครับ ลิงเยอะสุดนะครับดาวนะครับ25ก็สามารถมาแลกไอ้ร้านค้าไอ้ข้างล่างได้นะครับ มีคุกกี้อยู่100อันนะครับ แล้วก็เอาไปแลกไอ้ตัวเสือนะครับ แล้วเราก็จะได้ดาวมาเยอะนะครับ ก็จะ45แล้วก็บันทึกที่ภารกิจนะครับ ภารกิจก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้อย่างนี้ M4A1 นะครับ มันหลอกครับ มันดูชื่อดีๆผมโดนหลอกครับ มันเป็น M14 ครับ ไม่ใช่ M4 เนี่ย มันเขียนว่า M14 skin ปืน M14 นะครับ ผมจะแลกบัตรอันนี้ละกัน บัตรเขาเรียกว่าบัตรอะไรนะ คาร์แลนด์นะครับ บัตรคาร์แลนด์นะ ก็จะเป็นก็ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมภารกิจ Booyah นะครับ เหรียญ Booyah นะครับ เพื่อเอามาแลก UMP ถาวรนะครับ แล้วก็จะมีกล่อง skin แล้วก็จะมี อันนี้แหละครับเขาเรียกว่าอะไร ชิ้นส่วนเพื่ออัพเลเวลให้ถึงเลเวล4นะครับ แล้วก็จะมีวันที่18นี้8 8นี้ถึง14พฤศจิกายนนะครับ ครับ นี่เพื่อเอามาแลกอันนี้นะครับ นี่ก็จะมี login เข้ามา1นะครับ แล้วก็ลงเล่น30นาทีผมก็เล่นครบไปแล้วนะครับ แล้วก็มี3 60วิเอ้ย60นาทีนะครับ60นาทีนะครับ เพื่อเอามาแลกอันข้างล่างครับ อ่ะเอามาแลกอันข้างล่างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ นี่ครับ เอามาแลกข้างล่างนะ ผมได้แล้วครับ นี่ UMP ครับ มีเลเวล4นะครับ บวก damage บวกความเร็วเร็วลบแม่นยำ1นะครับ เลเวล1จะไม่บวก stat ไม่บวกอะไร ไม่มีสกง skin เลยในหูเลเวล1สุดยอดมากนะครับ สุดยอดสีสวยด้วยครับเลเวล1นะก็โอ้โห ไม่มีอะไรเลย สุดยอดครับเลเวล3เอ้ยเลเวล4นะครับ คือผมตอนนี้ผมอัพไปถึงเลเวล2แล้วนะ นี่ก็จะมีนี่ชิ้นส่วนในการอัพครับ ให้มันเร็วขึ้นนะครับ ต่อไปนะนี่ผมจะให้ดูนะครับ นี่ผมถึงเลเวล2แล้ว ผมถึงเลเวล2แล้วนะครับ เลเวล2ก็จะบวก stat ปืนนะครับ โมเดลใหม่ก็คือ โมเดลใหม่แล้วก็ อัปเกรดสถานะนะครับ ความเร็ว reload 1นะครับ ลบแม่นยำนะครับ ถ้าเสียงผมไม่ดังก็ขอโทษด้วย นี่นะก็จะประมาณนี้นะผมถึงเลเวล2แล้ว ก็สวยอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ ก็กระเป๋านะ กระเป๋าด้วยนะครับนี่ดูกระเป๋าผมนะ ครับโอ้เป็นกระเป๋าก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง นี่กระเป๋าก็จะเป็นกระเป๋าใหม่นะครับก็เราไปดูในกิจกรรมกันนะครับ มันมีหรือเปล่ามันน่าจะลบไปแล้วนะครับเพราะว่าผม เขาเรียกว่าอะไรเพราะว่าผมเอาไปแลกมันหมดครบแล้วนะครับไม่น่าจะมีอ่ะโอเคไม่มีจริงด้วย ไม่มีครับไม่มีออกไป ฮะไปเปลี่ยนกระเป๋ากันนี้ก่อนนะ ไปเปลี่ยนกระเป๋าก่อนนะครับกระเป๋ามัน นะไปเปลี่ยนกระเป๋าก่อนนะครับ collection นะครับกดไปที่ collection นะครับ แล้วลงมานี่กระเป๋านะครับนี่ก็ว่าไม่สวยเลยนะครับไม่สวยเลยดู คือไม่สวยเลยยังไงก็ไม่สวยนะครับ เราไปเป็นแวนอมเหมือนเดิมดีกว่านะครับสวมใส่ไปเลยปุ๊บแล้วก็กดเริ่มเกมเลย กดเลย แกะ กดเริ่มเกมไปแล้วนะครับจังหวะนี้ เข้าเลยจูน นะครับเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วนะครับเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วนะครับเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเบาเสียงเสียงเอฟเฟกต์ปืนก่อนนะครับเสียงมันดัง นะครับแล้วคนดูจะไม่ได้ยินเสียงผมพูดนะครับซื้อ G18 มาทำไมเพื่อนมันไม่เดินกัน ทำไมเพื่อนมันไม่เดินนะครับเปิดไมค์ปิดแม่งเลย เพื่อนไม่เดินครับทุกคน ต้องไปทางซ้ายแล้วกันมีไหมมีเพื่อนนั่งอยู่ นะครับ จังหวะนี้โอ้โห 4ตัวหวามถมมา4ตัวเลย แล้วเพื่อนยังยืนนิ่งอยู่นั่นแหละ แอบขึ้นมาบ้านก็ได้วะ1 2ตรงนู้นอีก3อีก4โอ้โหวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้วเลือดเหลือ1โอ้โหกดออกแม่งเลยเพื่อน กดออกแม่งเลยเพื่อนแม่งยืนนิ่ง <laughs> กดออกแม่งเลยเพื่อนแม่งยืนนิ่งแล้วแม่งโถมมา4ตัวกดใหม่แล้วกันไปหาห้องใหม่แล้วกันนะครับ แกะแกะแกะแต่เดินแต่นึงแกะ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  แกะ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  แล้วก็รอนะครับรอเข้า รอเข้านะครับมาแล้ว มาเริ่มมาแล้วโอ้โหด่านเดิมเลยเพื่อนจะนิ่งหรือเปล่าไม่น่าจะนิ่งนะครับ ไม่น่าจะนิ่งแล้วแหละไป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 มาเล่นกันเลยนะครับซื้อ USB 2 ก็คือ2ปืนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บาซิเลียใต้นะครับบาซิเลียใต้ ครับมันจะมีแบบบาซิเลียเหนือด้วยนะครับ ก็ไปที่เดิมนะครับ มันจะโถมไปที่เดิม4ตัวหรือเปล่า ไม่น่าจะโถมนะครับ ไปไป โอ้โหเพื่อนเราบุกเลยเพื่อนเราแม่งโคตรเก่งเลย บุกอย่างเดียวนะครับ ไม่เป็นไรครับตามเพื่อนไปก็ได้ นะครับตัวนี้ทุกคนเห็นไหมเห็นตรงหน้าต่างอะผ้าช่องหน้าต่างอะไรครับตรงนั้นมีคนไปวิ่งไปหาเลย กี่ตัวก็ไม่รู้น่าจะ2ตัวโอ้โห2ตัวจริงด้วยจังหวะนี้ยิงไปยิงยิงยิงลากหัวลากไม่โดนตรงนี้ย้อนหลบด้วยแล้วแม่งเล่น MP แล้วแม่งเล่น M500 แตกหนึ่ง แตกสอง ปั๊มยาก่อน มันเล่น M500 ลากหัวแตก ทำก่อนเอาเพื่อนโดนหมัดเพื่อนโดนหมัดตายไปแล้ว เสื้อชมพูเล่นในก้าแน่เลย
First blood.
เก็บกระสุนมาให้หมดเลยนะครับตอนนี้ โดดไป โดน M500 ลากหัวไปแล้วครับเพื่อนเพื่อนทำไงเพื่อนชุบไหมโอ้ยเพื่อนเปิดโค้งสวย โหเสื้อแดงๆไอ้นี่ด้วยซีซั่นที่24ว่ะเนี่ยเอาเรื่อง เอ้ยมันชุบเพื่อนโอ้โหมันชุบเพื่อนเลยครับทุกคนเฮ้ยมันจะโดดข้ามมาโอ้โหกระโดดผ่านด้วยโอ้โห โอ้โหซ้ำไหม ซ้ำไหม เฮ้ยโอ้โห3ตัวเลยเพื่อนไหวป่ะเพื่อน โอ้เบอร์4ดาว ยังไงเบอร์4ดาว
Double kill.
ยังไงให้จังหวะนี้เบอร์4เฮ้ยเบอร์2ไหวป่ะเบอร์2เบอร์2ทำอะไรอ่ะเบอร์2เอ้าให้หัวใจทำไมอ่ะเบอร์2เอาเรียบร้อยเอาเรียบร้อยเอ้า
Triple kill.
ย่อให้เขา3-1เอาไม่ไหว โอ้โหแล้วจังหวะนี้ต่อยแล้วก็หลบได้นะครับ ซื้อ UMP แล้วกันนะครับตอนนี้ UMP ครับเลเวล2นะครับลากหัว ลากกัน นะครับแล้วก็ซื้อระเบิดมาลูกนึงนะครับ ด่านนี้ก็คือด่านเซนทันนะครับเซนทันนะครับนี่เซนทันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ครับบราซิเลียเหนือ นะครับบราซิเลียเหนือนะครับ บราซิเลียเหนือนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เซนทันนะครับเซนทันนี่คือแบบบ้านมันจะเยอะมากเลยนะครับมียางกระโดดขึ้นมาบนหลังคาได้ด้วยนะครับ บางบ้านก็เข้าไม่ได้นะครับ ตรงนี้ มันอยู่ตรงนั้นแหละครับตรงข้ามรั้วไปอีกที่หนึ่งนะครับ ข้ามรั้วไปครับ โอเคมันยังยิงอยู่มันยังยิงอยู่ไปครับ วิ่งไปเลยปะตั้งเวลาระเบิดไปเลยอ้าวมันวิ่งวิ่งอ้าวมันวิ่งหนี เพื่อนไหวป่ะเพื่อน ไม่ไหวเลยช่วยอัดตัวแตกไปเลย
First blood.
ซ้ำเลย อยู่บนบ้านนะครับ เข้าดอกละ24ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ ไม่บวก stat บวกอันนี้ไม่บวก damage ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ ตอนนี้ผมต้องวิ่งไปชาร์จแล้วแหละ ต้องวิ่งไปชาร์จนะฮะมันอยู่ตรงนู้น วิ่งไปเลยอ้าวแล้วทำอะไรอ่ะ เอายืนนิ่งทำไมยืนนิ่งก็หัวแตกไปสิครับเข้า126น่าจะใส่หมวก2
Double kill.
ซ้ำเลยแล้วกัน วิ่งอ้อมไปเลยวิ่งอ้อมไปชาร์จมันไอตัวข้างบนบ้านอ้าว down แล้ว down หรือยังไม่รู้อาจจะคนละตัวก็ได้ถือปืนชาร์จไปก่อนเลยตอนนี้โอ้โห down แล้วซ้ำเลยซ้ำให้เพื่อน เก็บกระสุน ไม่ใช่เอาแลกปืนนะเปลี่ยนทำไมเก็บศูนย์ไอ้นี่มันให้ด้วยเก็บศูนย์นี้มาด้วย กระสุนปืนพก มาต่อกันนะครับเอ้ยตกใจเพื่อนแม่งเกือบตาย ครับอ้าวเพื่อนเด้งขึ้นไปทั้งหมดทำไมอ่ะ
Double kill.
เพื่อนเด้งไปเพื่อ เด้งไปทำไม เด้งไปเพื่อ เด้งไปทำไม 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 เพื่อนเด้งไปทำไมงงเหมือนกันเด้งไปเพื่ออะไร เด้งไปเพื่ออะไร ตรงนี้ลากหัวครับตึงโป๊ะตึงโป๊ะ ตึงโป๊ะนะครับตึงโป๊ะ ตึงโป๊ะนะครับตึงโป๊ะโลโล นะครับตึงโป๊ะโลโล ตึงโป๊ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงตีเหล็กนะ โรงตีเหล็ก โรงตีเหล็ก ส่วนนี้ ยิงไปไม่โดน โอ้เข้า45 48ครับ เฮ้ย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  นึกว่ามีคนวิ่งมา โอ้ยมันวิ่งมาจริงด้วย ใต้วอก่อนปะโท ลากไปจังหวะนี้อัดตัวหนึ่ง อู้
First blood.
เล่นลูกซองเหรอลูกซองกับ UMP ปะล่ะยิงไม่โดน แตก รู้จักครับอัดตัวแตกยิงมันก่อน ก็ปั๊มยา ตรงไอ้บอลมันนี่แหละ
Triple kill.
เอาชนะง่ายจัง แต่ละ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  ชนะง่ายเกิน บางทีก็ชนะง่ายเกิน นะครับซื้อระเบิด2ลูกแล้วก็ซื้อไอโบนะฮะแล้วก็ซื้อเห็ดอีก นะครับอ้าวจะซื้อ ซีโนแวคเขาหน่อยซื้อไม่ทัน ทางหมดซะก่อน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ทางแยกนะครับทางแยก ทางแยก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  นะครับนี่อยู่ที่ทางแยกทางแยกอะไรสามแยกหรือสี่แยกหรืออะไรมันมีแค่สามถนนน่าจะสามแยกหรือเปล่า น่าจะใช่นะเพราะมันมีแค่สามทาง มีซ้ายขวาหน้าหลังเอ้ยซ้ายขวาหน้าเฉยๆนะครับ ตรงนี้มันยิงได้นะตรงนี้ยิงได้นะแล้วคนอยู่ยิงผ่านรั้วได้นะครับ เฮ้ยมีคนยิงด้วย วันนี้ยิงไป อุ้ยเข้าตัวไป80เฮ้ยมีกี่คนมันนะอุ้ย2คน เดี๋ยวนี้ยิงแบบไม่โดนหัวมันเขาก็จะพยายามจะยิงเรานะครับตอนนี้ดาวไป2แล้วมันเหลือตรงนี้2ตัวแน่เลย ตั้งเวลาระเบิดไปเลยครับ ปาไปจังหวะนี้ยังไง
First blood.
แป๊กหนึ่งอุ้ยเด้งเด้งเด้งฉลามเอ้ยไม่ใช่เด้ง
Double kill.
ผู้หญิงเด้งเลยชุดขาวเด้ง <laughs> จังหวะนี้จะลากทำไมเนี่ยมันดาวแล้ว ออกมาสิซ้ำแม่งเลย ไปเลยไปเลยไปบุกเลย ไปบุกเลยตัวนี้เหลือตัวเดียวเพื่อนต้องเสร็จเพื่อนจัดการเสร็จแล้วมั้ง อ้าวชนะแล้วตั้งอะไร เอ้าแล้วทำไมไอวอลไม่หันนะเอาไอวอลเอาไอวอลบักไอวอลติดบักอีกแล้วครับ วิลลี่กูด ไอวอลไม่หันตามนะครับ ก็ ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย กูแหลกกูแหลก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 